สวัสดีครับ ก็กลับมาพบ กับผมเช่นเคยนะครับนายบัสนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม goddess of genesis เซิร์ฟไต้หวันนะครับผม อ่า คือผมได้ลอง ไปโหลดของไทยมาเล่นแล้วนะ แต่ผมรู้สึกว่าไทยเนี่ยค่อนข้างเอาเปรียบผู้เล่น ในส่วนของการเปิดกาชาปองนะครับผม ผมก็เลยกลับมาเล่นไต้หวันเหมือนเดิมนะครับ ทีแรกว่าจะเปลี่ยนไปเล่นไทยละ เนี่ยในส่วนของกาชาปองเนี่ยเขาจะแยกตรงนี้ออกนะครับ การ์ดทองแล้วเขาก็มีเพิ่มเป็นการ์ดอะไรของเขามาไม่รู้นะในการสุ่มฮีโร่ ระดับ S เอส เอส อาร์ นะครับผม ซึ่งผมมองว่าไทยอ่ะ เอา เอาไงล่ะเอาไปปรับ เปลี่ยนในแบบของเขานะครับ ให้แบบ เออ ให้คนเติมอ่ะ เอาง่ายๆเถอะ ผมก็เลยรู้สึกว่า fail นะครับ ก็เลยกลับมาเล่นไต้หวันเหมือนเดิมดีกว่า อ่า เนี่ยของไต้หวันเนี่ยไม่ว่าคุณจะสุ่มฮีโร่อะไรก็แล้วแต่นะครับ การ์ดทองอย่างเดียว คุณมีการ์ดทองคุณ เปิดไปเลย คุณอยากได้ขุนตัวไหนคุณเปิดไปเลย ไม่มีการแยกนะครับ ว่าขุนระดับนี้ ขุนมาใหม่ใช้การ์ดอีกแบบหนึ่งเปิด หรือว่าขุนแลใช้การ์ดอีกแบบหนึ่งเปิดไม่มีนะครับ ใช้การ์ดทองอย่างเดียวนะครับผม ทีนี้มาดูในส่วนของ patch update ประจำวันที่ สิบ มิถุนายนนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม ในส่วนของ เซิร์ฟไต้หวันนะครับ อันดับแรกนะครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจฮีโร่นะครับที่เข้ามาใหม่ อันนี้เลยนะครับผม นี่แพ็กเกจน้อง เฮสเทียนะครับผม ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวละครใหม่นะครับ ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับผม ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สดๆร้อนๆเลย น้องเป็นสาย support นะครับผม ชื่อว่า เฮสเทีย นะครับผม อ่า ก็สามารถมาเปิดหาเธอได้ในช่องนี้นะครับ ช่องกิจกรรมตรงนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับเป็นในส่วนของแพ็กเกจอุปกรณ์นะครับที่เข้ามาใหม่ ก็คือเซตนี้นั่นเองนะครับผม เขาก็จะแจ้งไว้นะครับว่าเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับในในจากการสุ่มแพ็กเกจนี้นะครับ ซึ่งของรางวัลใหญ่ก็มีอยู่สี่ สี่อันนะครับเนี่ยสี่อันนี้เลย มันก็จะระบุนะครับว่าเป็นขุนไอฮีโร่ประเภทไหนสวมใส่ได้นะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นสายป้องกันกับนักธนูนะ assassin ใช่ไหม เออ เนี่ยนักดาบกับธนู เห็นไหมมันก็จะระบุไว้ชัดเจนนะครับแล้วก็จะบอก เนี่ยค่าพิเศษต่างๆที่เมื่อสวมใส่แล้วจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับผม อ่า ก็สามารถมาสุ่มหากันได้นะครับ ใช้การ์ดทองนะครับผม ต่อมานะครับในส่วนของตัวละครใหม่ที่ผมเพิ่งพูดไปนะครับน้องเฮสเทียเมื่อกี้นะครับ เธอเป็นตัวละครระดับ ต้องบอกว่า แจ๋วมากนะครับ ตัวนี้ เนี่ย ทั้งน่ารักด้วยนะครับตัวนี้ skill ของเธอจะเป็นแบบ support อย่างเดียวเลยนะ เนี่ย ถ้าไม้ตายของเธอจะเป็น คือ เพิ่มเกราะ เพิ่มเกราะให้กับเพื่อนในทีมนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า ค่า ค่าอะไรอะค่าปัญญาของเธออะเออ แล้วก็ยังเพิ่มเลือดให้อีกเจ็ดร้อยนะครับ ก็คือเพิ่มเลือดบวกเพิ่มโล่นะครับ เพิ่มเลือดกับโล่เพิ่มเลือดเจ็ดร้อยแล้วก็เพิ่มโล่หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของค่าปัญญา อ่า อันนี้ถ้าไม่ตายเธอนะครับ ต้องบอกว่าเจ๋งมาก สาย support ที่แท้ true เลยนะ ต่อมานะเป็นกิจกรรมของแกเบียนนะครับ อ่า จะอยู่ในหน้าหน้าต่างนี้นะครับ นี่กิจกรรมรับรางวัลของแกแกเบียนนะครับ ก็คือเธอจะแจกรางวัลทั้งหมดเนี่ย เก้าวัน ก็คือให้เราทำการ login แล้วก็เข้ามารับได้ที่หน้าต่างนี้นะครับ นี่รูปดาว แล้วก็เข้ามาที่เนี่ยหน้าแกเบียนนะครับ แล้วก็เข้ามารับนะครับ เนี่ย รับได้ฟรีๆเลยนะ แค่เข้ามา login นะครับผม ต่อมานะเป็นในส่วนของกิจกรรมเสน่ห์ของลิลิธนะครับ ต้องบอกว่า dungeon เนี้ยยากมากนะครับผม ขนาดผม คือลงเองอ่ะไม่ไหวแน่นอนนะครับ ขนาดหาเพื่อนลงนะครับ ยังไม่ไหวเลยครับผม เนี่ยมันจะมีให้เราหาเพื่อน ก็คือเราสร้างสร้างดันไว้รอนะครับ สร้าง dungeon ไว้รอ แล้วเดี๋ยวจะมีคนเข้ามาแจม ถ้าเกิดเขาเห็นเราสร้างสร้างไว้นะครับ เออ มันเป็นการเล่นเหมือนเล่นออนไลน์อ่ะ เออ ถ้าคนคนจากที่อื่นเห็นเราอยู่ในดันเนี้ยเขาก็จะเข้ามานะครับ ต้องหาเพื่อนช่วยนะดันเนี้ยบอกเลย ยากมาก โดนตบทีเป็นหมื่นนะครับผม โอ้โหผมสู้ไม่ได้เลยอ่ะ อืม จะมีทั้งหมดสองดันนะครับ เนี่ย ดันนี้กับดันนี้ ก็ถ้าใครคิดว่าสู้ไหวก็มาสู้นะครับ แต่ผมสู้ไม่ไหวนะครับ <laughs> ต่อมานะเป็นกิจกรรมสุดท้ายเป็นกิจกรรมในส่วนของความสวยงามของเฟรย่านะครับผม เป็นกิจกรรมนี้นี่เอง อันนี้เฟรย่านะ เป็นตัวละครใหม่ที่เข้ามาเมื่อ patch อาทิตย์ที่แล้วนะครับผม ต้องบอกเลยว่าไต้หวัน ตัวละครเยอะมาก เข้ามาใหม่เยอะมาก อืม ก็จะมีให้เราเก็บดอกไม้นะครับเนี่ย เก็บดอกไม้ โดยที่ dungeon มันจะขึ้นอยู่ตรงมุมขวาบนนะครับ มันจะเปิดตอน อ่าสอง กี่ทุ่มอ่ะสองทุ่มของไทยอ่ะ เออ จนถึงสามทุ่มมั้งหนึ่งชั่วโมง เราต้องเข้ามาเล่นให้ทัน แล้วเราจะได้ดอกไม้ เนี่ยเนี่ยได้ดอกไม้เนี่ยผมลงไปแล้วผมได้ดอกไม้มา อืม อ่ะสำหรับ patch update ประจำวันที่สิบก็หมดเพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า ไปแล้วครับ บ๊ายบาย